สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมปอยูโรนะครับ วันนี้นำเจ้ากล่องแปลงร่างในตำนานของเด็กยุค 80 มาให้ชมกันของเล่นสุดฮิตนะครับ ตอนนั้นหลายๆคนคงลืมมันไปแล้ว มันผลิตในปี 2531 ราคา 15 บาทนะครับ แล้วก็ไม่ได้แถมขนมนะครับ เป็นแบบซื้อมาเลย นี่นะครับ ก็จะมี อุปกรณ์ที่ติดมานะครับ นี่ครับก็จะเป็นแผ่นภาพร่างคนที่ยังไม่ได้แปลงร่างนะครับ สำหรับนี่ก็คือทาเครุนะครับ ก่อนที่จะแปลงร่างเป็น Red Mask Man นี่ครับ ก็จะมีที่กระตุกอย่างนี้นะครับ ผูกมากับเชือกอย่างนี้นะครับ อีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นนี่เลย ร่างที่แปลงร่างเป็น Red Mask Man แล้วนะครับ แล้วก็มาดูนี่ครับ ด้านหน้านะครับ นี่ครับก็จะเป็น มี เป็นแบบเป็นเหมือนทีวีนะครับ เหมือนช่องให้เราได้ดูอย่างเงี้ยนะครับ
Wow!
นะครับ เป็นกรอบเฟรมอย่างนี้นะครับ โอเค หลายๆคนก็สงสัยกันใช่ไหมครับ ว่าทำยังไง นี่ครับ ก็จะเป็นข้างหลังก็จะมีนี่อย่างนี้นะครับ เป็นวิธีการแปลงร่างนะครับ วิธีการเล่นนะครับ อาจจะบอกหมดเลยครับ แปลงร่างยังไงนะครับ นี่เลยครับ ขั้นตอนแรก ใส่ แผ่นที่เป็นรูป ตัวคนที่ยังไม่ได้แปลงร่างลงไปก่อนนะครับ แผ่นที่มีเชือกแล้วก็ที่กระตุกนะครับ นี่ใส่ไปก่อนเลยอย่างนี้ แล้วก็นี่นะครับ ตามด้วย รูปที่เป็นรูปที่แปลงร่างแล้วอย่างนี้นะครับ เอามาทับใส่มาทับลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงเชือกออกมา ดึงที่กระตุกออกมานะครับ จากนั้นก็นำ แผ่นภาพที่เป็นร่างคนนะครับ นี่ครับ กลับขึ้นมาข้างหน้าอีกทีอย่างนี้นะฮะ พร้อมกับ กระตุกเชือก พร้อมหรือยังครับ จะดูการแปลงร่างหรือยังทาเครุแปลงร่างเป็น Red Mask Man ปึ้ง นี่เลยครับ โอ้โห เป็นยังไงล่ะ แค่นี้ก็เจ๋งมากๆนะครับสำหรับสมัยเด็กๆ ผมเองเนี่ยตอนนั้น มี ญาติที่เป็นรุ่นพี่นะครับเขาก็เอามาเล่นให้ดูนะครับ ตอนนั้นยอมรับเลยว่าแบบโอ้โหเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ ตื่นเต้นมากๆ แบบโอ้โหให้เขาเล่นให้ดูต้องหลายรอบนะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ